จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้ มาย่างออกกำลังกาย มาเห็น นี่พี่น้องจ๋า นี่คือไร่ มันฝรั่งเด้อพี่น้องจ๋า เยอรมันภาษาเยอรมัน Kartoffel เขา แห้งเขาปล่อยให้แห้ง นี่เดี๋ยวค่อยมาไถเด้อพี่น้อง แล้วสิมีรถมาไถ ย่าง ออกกำลังกาย ฉันก็บ่รู้ว่า เขาสิมาเก็บ Kartoffel ตอนใดนะพี่น้อง นี่ มันแห้งแล้ว น่าจะถึงกำหนดเก็บแล้วมั้งเนี่ย เหมือนว่ามันเขา เข็นรถมาแล้วบ่พี่น้อง น่าจะถึงกำหนดเก็บแล้วเนี่ยต้นมันแห้ง ขนาดนี้ เขาก็จะมีรถ รถมาเก็บ เนี่ยพี่น้องดูสิ มันฝรั่ง ลูกใหญ่มากเลย นี่ สงสัยแบบ มีกระแตกวางมาขุดพี่น้องกัน ลูกใหญ่มากเลยนี่ ฉันก็ย่างตามร่อง โอ้ เขาต้องรอแห้งขนาดนี้เขาปลูกเป็นคู่เป็นคู่แบบนี้พี่น้องจ๋า ตั้งร่องขึ้นสูงๆ ฉันก็เพิ่งเห็นว่าต้องปล่อยให้มัน แห้งขนาดนี้จึงจะเก็บได้ โอ้ นี่คือ Kartoffel เขาปลูก Kartoffel มันฝรั่ง โอ้ดูดูลูกนี้อย่างใหญ่เลยนี่ อาด แต่เราจะไม่เก็บนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยว ดูถ่ายให้เพื่อนๆดูซื่อๆสิบ่เก็บของเขานะพี่น้อง อยู่นี่ เขาบ่ค่อยลักของกันง่ายๆเพราะว่า กฎหมาย ในการขโมย ของมันแรงคนก็เลยบ่ค่อยขโมยของกันจ้ะ จ้ะ ดูต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีแล้วกำลังเข้าฤดูหนาวแล้วจ้ะ บรรยากาศกลางทุ่งนา อันนี้คือไร่ Kartoffel มันฝรั่งนี่คือไร่มันฝรั่ง ฟักทองเขาเก็บไปแล้วพี่น้องจ้ะเก็บเกลี้ยงกิ๊กเลย จนไถหุดละ บ่รู้ว่าสิมี หลงเหลือให้เก็บบ่พี่น้องจ้ะ จ้ะ ถ้าเดินเดี๋ยวเราก็สิ ไปเบิ่ง ว่ามี อ่า ฟักทองเหลือไว้เขาเก็บบ่พี่น้องว่าเหลือรอรอตารอใจเขาหลอดหลอดตาเขาหรือเปล่าเนาะพี่น้องจ้ะ จ้ะ น้องจ๋า ฟักทองที่เราเก็บมาได้ สองกระเป๋า ลูกก็ไม่เล็กไม่ใหญ่ แต่ก็มันดีนะพี่น้องจ๋าเนี่ย ยังไม่หมดเนี่ย เสียดาย เอามาไม่หมด อยากไปเอามาอีกจังเลย เอามาแจกเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาผ่าให้ดูว่าเขามันขนาดไหน ว่าเขาอร่อยขนาดไหน สภาพ พี่น้องจ๋า จำได้ไหมตอนที่ ฉันพามาเบิ่งตอนนั้น ฟักทองเต็มเลย นี่ เขาเก็บซะเรียบเลย ดูดิ ปั่นซะ ขาดไปเลย โอ้ย ดูสิจะเหลือไว้ให้กินไหม เหลือไหม ปั่นลูกซะเละหมดเลยอ่ะ เรามาช้าก้าวหนึ่ง น่าจะปั่นเมื่อวานนะ ดูสิ ฟักทอง โดนปั่นเละหมดเลยอ่ะ ดูดูเดินดูอีกเผื่อฟุก เผื่อฟุก โอ้ เอามาช้าวันเดียวเอง ฟักทอง โดนปั่นซะเละแล้วหมดเลย มันเหลือสักลูกให้กินไหม นี่ ได้แล้วลูกนึง นี่ห้องได้แล้วลูกนึง นี่ นี่ลูก นี่ลูกนี้ได้อยู่ ว้าวว้าว เหลืออยู่เหลืออยู่ แล้วลูกเล็กๆ นี่ลูกหนึ่ง สองลูกละเอาใส่ถุงใส่ถุงลูกนึง ไปล้างเอาพี่น้อง นี่ ลูกนึง ไปล้างเอา ดูได้ลูกใหญ่ นี่อีกลูกหนึ่ง ลูกเล็กๆ แต่ก็มันนะเนี่ย เยอะอยู่นะ ต้องดูดีๆ โดนปั่นซะ ลูก โอ้ยลูกไม่โดน นี่ได้อยู่ เราเรา แบบขนาดนี้พี่น้องเขาบ่เก็บ ลูกใหญ่กว่านี้เขาคงบ่ทิ้งไว้ให้เขา เราก็ไปล้าง ได้หลายลูกอยู่ ได้หลายลูกอยู่ นี่ลูกนี่ ปั่นแล้วซะเละเลย เดี๋ยวเขาจะปลูกอะไรไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราจะย่ำไม่ได้ ลูกใหญ่เขาคงเก็บหมดนะพี่น้องแล้วแต่ลูกนิดหน่อยทำเนี่ยที่เขาบ่เอา ต้องเกรดเขา อันนี้ก็มันอยู่นะเนี่ย นี่ ลูก โอ้ย นี่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่ลูกใหญ่ นี่ลูกนี่ลูกใหญ่ โอ้ เก้าของพี่น้องจ้า อันนี้แตก ตอนนี้เก็บได้ โอ้ย ตอนตอนที่ฉันยังไม่มาเก็บพี่น้องเห็นเนาะพี่น้องจ้าเห็น เหลืองเต็ม อันนี้เขาเก็บแล้วเขาก็ปั้น หาเอา เพื่อได้ลูกสวยๆ เจอลูกหนึ่ง ใช้ได้ปะ นี่นี่ ลูกเล็กๆแบบนี้ก็แซ่บเลยจ้า อันนี้โดนปั่นหักอะ เก็บฟักทองขี้เก่าเขา ปั่นซะ เละตุ้มเป๊ะเลย โคโลเคเลไปด้วย ได้ไหม ถ้าไม่เก็บแบบนี้ โอ้นี่โคโลเคเลอยู่พี่น้อง โอ้ ได้ไหมเนี่ย ลูกหนึ่ง ได้อยู่ เนี่ยนี่เด้อ ผมก็มันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแทะ ได้ลูกหนึ่ง อีกสองลูก นี่ ลูกนึงมาเอา นี่ ว้าวเยอะอยู่นะ นี่ลูกนึง เดี๋ยวมาเอา เย็นสบาย โคโลเคเลอยู่ โอ้ยดูสิได้สักลูกไหมเนี่ย ลูกหนึ่ง โดนแทะ โอ้ได้หลายลูกอยู่ หิ้วกลับไปไหม หิ้วกลับไปไหม แล้วก็ไปล้างเอา นี่พี่น้อง มีแต่ลูกตกเปียก ลูกจะเล็กแต่ก็อร่อย ถ้าลูกใหญ่ก็คงไม่ปล่อยให้ อยู่แบบนี้เนาะพี่น้อง ถ้าลูกใหญ่งามเขาก็ เอาไปขายเบิด นี่เราก็กินลูกแค่นี้แหละ ของฟรี อืม หนักแล้วนะ เยอะละ น่าจะพอละ จะเยอะละกลับบ้านละ โอ้ ห่อไปให้หมดเลย ไม่แตกเลย ปั่นซะเละเลย หลายลูกอยู่ ลูก ลูกเล็กๆนี่มันเอาไปต้มไปนึ่ง นี่ก็สวย พอแล้ว ละ พี่น้องจ๋า ได้เยอะมากเลย เยอะ จะมาไปไม่ไหวแล้วจ้ะ เนี่ยเต็ม สอง กระสอบ ถุงปุ๋ย กับอีกกระเป๋าแดงอีก เสียไปจังใดพี่น้อง สามีก็บ่ได้มารับ เพราะว่าสามีขับรถบ่ได้ พี่น้องจ๋าเสียดายจังเลยอ่ะ เยอะมากเลย ลูกนี้ เอาไปไม่ไหวเลยอ่ะ โอ้ย เยอะมาก ลูกเล็กๆว่าลูกใหญ่ดอกพี่น้องแต่ก็พอกินได้ เอาไปหนึ่งเอาไปต้มได้ เพราะว่าลูกใหญ่เขาก็คงบ่ทิ้งไว้ให้เฮาดอก หนักมากเลยอ่ะ ไม่หมดเลยเนี่ย เท่านี้แหละ ดู นี่เราได้แบบนี้แล้วก็ไปล้าง ดินออก นี่พี่น้องได้สองถุงปุ๋ยนี่ หิ้วกลับบ้านแล้วชิ้นเนี้ย โอ้ ไป พยายามหน่อยอยากกิน